เอามีดให้หน่อย
อะไร
แกะน็อตนี่ออกพี่
อืม อ๋อแกะน็อตออกใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วก็มุดเข้าไปไง
แกะน็อตนี่ออกแล้วก็ใช้ถังเป็นรอยน้ำมันดันไว้
อืม
ดันตรงนี้ไว้เพื่อที่จะหย่อนตัวลงไปพี่
อ่า อ๋อ
ครับ ใช้เหล็กดันไว้ ก็เข้าตรงนี้ แล้วก็ไปดูของ แล้วก็มาเปิดประตูตรงนี้ออก
ก็คือมาเปิดประตู
ใช่
ไฟป่ะ เป็นไฟข้างบนป่ะ นี่ไฟดูไฟ ไม่เสียของที่ยิงผ้าเลยเราเนี่ยถ้าจะดันออกมาข้างนอกตัวนี้มันจะไปติดตรงนี้เลยมันจะเอาไม่ออก
อ่า อ๋อวันนั้นที่มันทำใช่ไหมอ๋อก็เลย
ใช่ครับ มันก็เลยมาเหลือฝั่งนี้แทน
อืม
มาติดตัวลูกที่มันล็อกของกุญแจตรงรุ่นนี้ครับ
โจรเข้าข้างหลัง เข้าด้านหลังเข้ามาเอาล้อแม็ก ก็จะมีล้อแม็กอยู่ตรงนี้ ครับ ประมาณสามวงแล้วก็ตัวนี้อีกวงหนึ่งเป็นสี่ ล้อใหม่ครับแล้วก็มีล้อมือสองอีกข้างนอกสองวง ที่ได้ไป ครับก็ ข้างหลังผมไม่ได้ใส่ไม้กุญแจก็ขโมยเข้างัดเข้ามาแล้วก็เอาล้อแม็กขนออกมาทางประตูด้านหลัง ครับ
ทั้งหมดกี่วงครับที่ได้ไป
เป็นหกวงครับหกวง
หกวง
ใช่
ก็คือเป็นล้อล้อใหม่สี่วง
ล้อใหม่สี่วงครับแล้วก็ล้อมือสองสอง
แล้วก็ล้อมือสองสองวงคนร้าย
ใช่
มากันกี่คนครับ
มาคนเดียวครับผมจากที่เห็นจากกล้องวงจรมาคนเดียว
ลักษณะการแต่งกายเป็นไงบ้างพี่ตอนนั้น
ใส่หมวกครับแล้วก็ใส่แมส
อืม
อ่าเสื้อสีขาวกางเกงขาสั้น ใส่รองเท้าแตะสักลายที่ที่มือครับ
อืมจุดสังเกตลายที่มือ
จุดสังเกตครับสักลายที่มือซ้าย
อืมเป็นรูปอะไรพอเห็นไหมครับพี่
ครับผม ไม่เห็นไม่ชัดครับพี่
แล้วคนร้ายเขามายานพาหนะอะไร
น่าจะเป็นรถยนต์นะผมว่าครับ
อืม
เพราะว่าได้แม็กไปหกวงน่าจะเป็นรถยนต์
แต่เราไม่เห็นตอนที่ใส่รถใช่ป่ะอ๋อ
ใช่ ใช่ครับไม่เห็นรถ
อ่ะแล้วเขาเข้าข้างหลังแล้วประตูนี้เราไม่ได้ปิดเหรอพี่
ประตูนี้เราไม่ได้ล็อกครับพี่ประตูกระจกเราไม่ได้ล็อกครับผม
แต่วันนั้นไม่มีใครอยู่ร้าน
ไม่มีคนอยู่ร้านด้วย
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพี่มีความรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็ เสียใจครับก็เราไม่รอบคอบเอง
อืม
ครับผมเพราะประตูตรงนี้เราไม่ได้ล็อก
อืม
ครับ
แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมาก่อเหตุนะพี่นะ
ครับผม
โอ้อย่างนี้ถ้าเกิดคนถ้ามีคนผู้หญิงหรือคนแก่อยู่ก็ถือว่าอันตรายนะ
ใช่ครับก็อาจจะเกิดอันตรายได้ครับ
แล้วทุกอย่างนี้พี่เอาเรื่องราวไปลงในโซเชียล
ครับผมก็เอาไปลงโซเชียลบ้างครับ
เพื่อตามหาคนร้ายนะ
ใช่ครับผม